ราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน เป็นราศีธาตุลมที่มีลักษณะเฉลียวฉลาดมีไหวพริบ และรักความสนุกสนานหากต้องการเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นขึ้น สามารถทำได้ตามเคล็ดลับต่อไปนี้ 1. เสริมดวงการงานพกหินนำโชคเช่นไพไรช่วยเรื่องความมั่นใจและความสำเร็จ หรือซิทรินช่วยเรื่องโชคลาภและความคิดสร้างสรรค์สีเสริมดวง สีน้ำเงินฟ้าหรือเหลืององทองจะช่วยเสริมไอเดียและความคล่องตัวไหว้พระขอพร แนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศหรือพระแม่ลักษมีเพื่อเสริมสติปัญญาและโชคลาภ 2. เสริมดวงการเงินกระเป๋าสตางค์สีมงคล สีเขียว เหลืองทองหรือฟ้าช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาเครื่องรางเสริมโชค พกเหรียญนำโชคหรือใส่เครื่องรางที่เกี่ยวกับความมั่งคั่ง เช่นปีเสียหรือกบคาบเหรียญทำบุญเสริมดวง บริจาคหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียนให้เด็กยากไร้เพื่อเสริมพลังปัญญาและการเงินให้ไหลเวียนดีขึ้นชาวราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน ที่ต้องการเสริมดวงด้านการเงินสามารถทำได้หลายวิธีทั้งการปรับพฤติกรรมการเลือกใช้เครื่องรางนำโชค และการเสริมฮวงจุ้ยให้เหมาะสมกับดวงของตัวเองปรับพฤติกรรมการเงินวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง โดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลหาแหล่งรายได้เสริมที่เหมาะกับความสามารถของตนเองเครื่องรางเสริมโชคการเงินปีเสีย สัตว์มงคลจีนที่ช่วยเรียกทรัพย์และป้องกันการรั่วไหลของเงินเหรียญจักรพรรดิพกเหรียญจีนโบราณเพื่อเสริมโชคด้านการเงินหินนำโชค แนะนำซิทริน หรือไพไรท์ซึ่งช่วยดึงดูดความมั่งคั่งสีมงคลเสริมดวงการเงินสีเขียว ส่งเสริมความมั่นคงทางการเงินสีทองหรือสีเหลือง ดึงดูดทรัพย์ และความมั่งคั่งสีฟ้าหรือน้ำเงิน เสริมสติปัญญาในการบริหารการเงิน ฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์วางต้นไม้มงคล เช่นต้นวาสนาหรือต้นโป๊ยเซียนไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือหน้าบ้าน จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อยไม่วางของรก เพื่อให้พลังงานการเงินไหลเวียนดีติดกระจกเงาในตำแหน่งที่สะท้อนสิ่งดีๆ เช่น มุมที่มีแสงสว่างบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมโชค พระพิฆเนศเทพแห่งปัญญาและความสำเร็จช่วยให้มีไอเดียใหม่ๆ ในการทำเงินพระศิวลี พระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงเรื่องโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์เจ้าแม่กวนอิม เสริมความเมตตาและดึงดูดโอกาสดีๆด้านการเงินคาถาเรียกทรัพย์สวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกวันก่อนออกจากบ้านหรือก่อนเริ่มทำงานนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ สวด9จบหรือ108จบเพื่อเสริมโชคการเงิน ถ้าทำตามเคล็ดลับเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอเชื่อว่าจะช่วยให้ชาวราศีเมถุนมีโชคลาภและการเงินที่มั่นคงขึ้น 3. เสริมดวงความรักหินเสริมรัก โรสควอตหรือมูสโตน ช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดความรักที่ดีต้นไม้มงคล แนะนำให้ปลูกต้นกวักรกมรกหรือต้นโป๊ยเซียน ช่วยเสริมเสน่ห์และโชคลาภด้านความรักไหว้พระขอพร พระตรีมูรติหรือเจ้าแม่กวนอิม เพื่อความรักที่สมหวังสี่เสริมดวงสุขภาพโยคะหรือทำสมาธิ เพื่อปรับสมดุลความคิดลดความเครียดทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพ บริจาคเลือดหรือทำบุญกับโรงพยาบาล 5 เลขมงคล วันมง คอลอเลขนำโชค 5 6 9 วันมงคล วันพุธและวันเสาร์ สำหรับชาวราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน ที่ต้องการเสริมโชคลาภการเงิน และเรียกทรัพย์สามารถใช้คาถาเรียกทรัพย์ต่อไปนี้สวดเป็นประจำเพื่อเสริมพลังงานด้านบวก และเปิดทางรับโชคลาภคาถาเรียกทรัพย์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังโหม สวด 3 5 9 หรือ 108 จบ วิธีสวด ตั้งจิตให้สงบนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดก่อนออกจากบ้านทำธุรกิจ หรือก่อนนอน คาถามหาลาภ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะโมพุทธายะมะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา สวด9จบทุกวันเสริมโชคลาภ คาถาเงินล้าน หลัก วงพ่อฤาษีลิงดำ นะโมพุทธยวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสัมมานิมมะพุทธสัสวาโหม สวด9จบหรือ108จบเพื่อเปิดรับทรัพย์ เคล็ดลับเสริมโชคของชาวราศีเมถุนบูชาเทพประจำราศี พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมีสวมเครื่องรางเสริมทรัพย์ ปีเสีย เหรียญพระพิฆเนศสีมงคล สีเขียว สีฟ้า สีทองเลขนำโชค 5 9 14 ไหว้พระขอพร วัดแขก ศาลพระพิฆเนศ วัดเล่งเนีย หากทำเป็นประจำด้วยความศรัทธาจะช่วยเสริมดวงการเงินการงานและโชคลาภได้อย่างแน่นอน การซื้อลอตเตอรี่สำหรับราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน อาจพิจารณาตามหลักโหราศาสตร์และโชคลางที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้เคล็ดลับในการเลือกเลขและซื้อลอตเตอรี่สำหรับราศีเมถุน 1 เลขนำโชคเลขที่เหมาะกับราศีเมถุนได้แก่ 5 14 23 32 41 50 ลองเลือกเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด หรือเหตุการณ์สำคัญในชีวิต 2 วันและเวลาที่เหมาะสม ในการซื้อวันพุธเป็นวันดีของราศีเมถุน ช่วงเวลาที่เหมาะคือช่วงบ่ายถึงเย็น 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 3. สถานที่ซื้อที่เป็นมงคลร้านลอตเตอรี่ใกล้สถานที่ศึกษาร้านหนังสือหรือร้านขายของสื่อ อาสารตลาดที่มีคนเดินเยอะเพราะราศีเมถุนเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร และการเคลื่อนไหวสีเสริมดวงการเงิน ควรใส่สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองอ่อนตอนซื้อเพื่อเสริมโชคใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวเพื่อดึงดูดทรัพย์ 5 วิธีเสริมดวงก่อนซื้อล้างมือก่อนซื้อเพื่อเสริมพลังงานดี ตั้งจิตอธิษฐาน หรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือหากเจอเลขที่ถูกใจให้ซื้อทันทีไม่ต้องลังเลการเสริมดวงก่อนซื้อลอตเตอรี่สำหรับราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน สามารถทำได้หลายวิธี ดังนี้เลือกวันมงคลในการซื้อวันพุธเป็นวันประจำราศีเมถุนวันเสริมดวงด้านโชคลาภเช่นวันจันทร์และวันศุกร์ไหว้ขอพระศักดิ์พระวิษณุกรรมหรือพระพุทธรูปปางสมาธิเสริมปัญญาและโชคลาภพญานาคหรือไอ้ไข่ ให้โชคลาภและเลขมงคล ไหว้ศาลหลักเมือง หรือศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ประจำถิ่นสีเสริมดวงในการซื้อสีเขียว เสริมดวงราศีเมถุน สีฟ้าน้ำเงิน เรียกโชคลาภ สีทองและสีเหลือง เพิ่มพลังงานบวก สีตัวเลขนำโชคเลขเด่นของราศีเมถุน 5 6 9 เลขเสริมโชค 2 3 เครื่องรางเสริมโชคปีเสียดูดซับ เหรียญพระพุทธโสธรแหวนเสริมดวงเช่นแหวนพลอยสีเขียว หรือไพลินคาถาเรียกโชคก่อนซื้อคาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพพยขาปรยันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาโพธมหาโชคมหาลาภาภวันตุเมมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดสายโชคลาภไหลมานาชาลิทำสมาธิตั้งจิตให้แน่วแน่ก่อนซื้อแล้ว อธิษฐานขอให้มีโชคลองทำตามนี้ก่อนซื้อลอตเตอรี่อาจช่วยเสริมดวงให้โชคดีขึ้น ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูเผื่อจะช่วยเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัล ราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน เป็นราศีที่มีพลังแห่งปัญญาการสื่อสาร และความคล่องตัวหากต้องการเสริมดวงการเงิน และดูดทรัพย์สามารถทำได้หลายวิธี ดังนี้ 1. สีมงคลเรียกทรัพย์สีเขียว ส่งเสริมความมั่นคงทางการเงินสีฟ้าน้ำเงิน ช่วยเรื่องโชคลาภและความสำเร็จสีทองเหลือง กระตุ้นพลังแห่งความมั่งคั่ง 2. เครื่องรางเสริมดวงการเงินปีเสีย เรียกทรัพย์และป้องกันการรั่วไหลของเงินเหรียญจักรพรรดิเพิ่มพูนโชคลาภและเงินทองพระพิฆเนศเปิดทางความสำเร็จและการเงิน 3. บทสวดและคาถาเรียกทรัพย์คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวา สวดทุกวันเช้า เย็นหรือก่อนทำธุรกิจ คาถาเรียกโชคณชลิตนมพทจัพกษะใช้ท่องก่อนเสี่ยงโชคหรือรับเงิน 4. วัตถุมงคลประจำราศีเมถุนหยกเขียว ช่วยเสริมโชคด้านการเงินพลอยบุษราคัมดึงดูดทรัพย์สินและความมั่งคั่งหินไผ่ป้องกันพลังงานลบและช่วยให้เงินไม่รั่วไหล 5. เคล็ดลับฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์วางน้ำพุหรือน้ำล้นไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านหลีกเลี่ยงของแตกหักหรือของพังในที่ทำงานและบ้านพกแบงค์50 บาทติดกระเป๋าสอต่อ ห้างเสมอเชื่อว่าเป็นเลขนำโชค 6. ทำบุญเสริมดวงการเงินถวายสังฆทานโดยเฉพาะของใช้ที่เกี่ยวกับแสงสว่างเช่นเทียนหลอดไฟทำบุญกับเด็กกำพร้าคนพิการหรือสัตว์จรจัดเพื่อเปิดทางการเงินปล่อยปลา9ตัว ปลาดุกหรือปลานิล พร้อมอธิษฐานขอให้เงินทองไหลมา ทำตามเคล็ดลับเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอรับรองว่าการเงินจะคล่องตัวขึ้นมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดมือ